สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ พวกเรามาจากโรงเรียนแม่จันวิทยาคม กระผม นาย Jirayoot Huaichai
ดิฉันนางสาวกัลยาชินพงศ์
ดิฉันนางสาวธัญสินีจันทรพิรม
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ที่ก่อให้เกิดโรคกาบใบแห้งในข้าว โดยใช้สารสกัดจากกากใบชาเขียวครับ โดยที่มาและความสำคัญของพวกเรานะครับ จากการสำรวจเกษตรกรในท้องถิ่นพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่พบกับปัญหาโรคกาบใบแห้งในข้าวครับ ซึ่งโรคกาบใบแห้งในข้าวนะครับ มีสาเหตุมาจากเชื้อรา Rhizoctonia solani ครับ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการแผลสีเขียวปนเทา ปรากฏตรงบริเวณกาบใบครับ ซึ่งจะทำให้ใบและกาบใบเหี่ยวแห้งและทำให้ผลผลิตลดลงเป็นจำนวนมากครับ ในขณะเดียวกันกากใบชาเหลือทิ้งที่ผ่านกระบวนการชงชาพร้อมดื่ม ยังคงหลงเหลือสารจำพวกโพลีฟีนอลและคาเฟอีน ซึ่งมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ครับ
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดจากกากใบชาเขียว ที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani โดยเปรียบเทียบที่ความเข้มข้นในระดับต่างๆ ค่ะ ปัญหาของโครงงานนี้นะคะ สารสกัดจากกากใบชาเขียวที่ความเข้มข้นเท่าใด จึงจะสามารถยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ได้ดีที่สุดค่ะ สมมุติฐานนะคะ ถ้าสารสกัดจากกากใบชาเขียว สามารถยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ได้ ดังนั้น ความเข้มข้นของสารสกัดจากกากใบชาเขียวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักต่อปริมาตร จะเป็นความเข้มข้นที่น้อยที่สุด และยังสามารถยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ได้ค่ะ ตัวแปรที่เราศึกษานะคะ ตัวแปรต้น ตัวแปรต้นคือความเข้มข้นของสารสกัดจากกากใบชาเขียว ตัวแปรตามคือ ประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ตัวแปรควบคุมคือ สถานที่ในการทำการทดลอง ระยะเวลาในการทำการทดลอง อุณหภูมิ ชนิดของเชื้อรา และปริมาณของน้ำกลั่นค่ะ วัสดุอุปกรณ์จะมีดังนี้
วิธีดำเนินการทดลองนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือขั้นตอนการเตรียมสารสกัด เราจะนำกากใบชาเขียวไปตากแห้ง จากนั้นนำมาปั่นให้ละเอียด แล้วนำมาชั่งน้ำหนักตามที่เรากำหนดไว้ก็คือ ห้า สิบ สิบห้า และ ยี่สิบ กรัม จากนั้นตวงน้ำกลั่น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปในกากใบชาที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วนำเข้าเครื่องไมโครเวฟ สี่ร้อย วัตต์ เป็นเวลา สิบห้า นาที จากนั้นนำออกมากรองด้วยเครื่องกรองสุญญากาศค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือขั้นตอนการทำอาหารสูตร พี ดี เอ โดยเราจะนำมันฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ปริมาณ สี่ร้อย กรัม จากนั้นนำไปต้มในน้ำ สอง ลิตร เป็นเวลา สิบห้า นาที แล้วนำมากรองเอาเพียงน้ำต้มมันฝรั่ง เพื่อเติมผงวุ้น สามสิบ กรัม น้ำตาลกลูโคส ยี่สิบ กรัม เราจะได้อาหาร พี ดี เอ ออกมา แล้วเราจะนำอาหาร พี ดี เอ ไปใส่ในโหล เพื่อทำการนึ่งฆ่าเชื้อ และนำออกมาเทใส่จานเพาะเชื้อค่ะ ขั้นตอนที่ สาม นะคะ คือการทดสอบเชื้อด้วยวิธี Agar Disc Diffusion เราจะนำเชื้อรา Rhizoctonia solani มา swab ลงบนอาหารสูตร พี ดี เอ จากนั้นนำสารสกัดจากกากใบชาเขียว มาหยดลงบนแผ่น paper disc แผ่นละ ยี่สิบ ไมโครลิตร จากนั้นนำแผ่น paper disc ไปวางลงบนอาหารสูตร พี ดี เอ โดยเราจะทำการทดลองทั้งหมด สาม ครั้งซ้ำ และรอผลเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ผลการทดลองนะคะ เราจะนำผลการทดลองที่ได้มาใส่ลงในตาราง แล้วทำออกมาเป็นกราฟดังรูปนี้เลยค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ สารสกัดจากกากใบชาเขียวที่ความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักต่อปริมาตร สามารถยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ได้ดีที่สุด โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางวงใสอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์ บวกลบ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร และความเข้มข้นที่น้อยที่สุด แต่ว่ายังสามารถยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ได้ Minimum Inhibitory Concentration หรือ เอ็ม ไอ ซี คือความเข้มข้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักต่อปริมาตร โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางวงใสอยู่ที่ หกจุดศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรค่ะ
จากการทดลองสามารถอภิปรายผลได้ว่า ความเข้มข้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักต่อปริมาตร เป็นความเข้มข้นที่ดีที่สุดที่สามารถยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ได้ ส่วนความเข้มข้นที่น้อยที่สุดที่สามารถยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ได้ คือความเข้มข้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักต่อปริมาตร ในความเข้มข้นที่มากเกินไป เช่น สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักต่อปริมาตร อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราลดน้อยลง อ้างอิงจากงานวิจัยของคุณสเกอร์เบิร์ตที่ระบุไว้ว่า ความเข้มข้นที่มากเกินไปอาจจะทำให้สารคาเฟอีนจับตัวกับสารจำพวกโพลีฟีนอลทำให้เกิดการตกตะกอนของสาร จึงทำให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราลดน้อยลงครับ ดังนั้นความเข้มข้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักต่อปริมาตร เป็นความเข้มข้นที่ดีที่สุดที่สามารถยับยั้งเชื้อรา Rhizoctonia solani ได้ครับ